สามเทคนิคแต่งรูปคำคมให้ดึงดูดเทคนิคที่หนึ่งค่ะก็คือให้เราเลือกขนาดที่ถูกต้องค่ะให้เราดูว่าเราอ่ะจะเอารูปนี้ไปโพสที่แพลตฟอร์มไหนก็ให้เราใช้ขนาดตามแพลตฟอร์มนั้นเทคนิคที่สองค่ะก็คือการสร้างจุดเด่นซึ่งโมเรียกมันว่าคำเรียกค่ะคำเรียกก็คือคำที่เราจะใช้เรียกคนเข้ามาคนเห็นประโยคนั้นแล้วคนต้องหยุดนิ้วอยากที่จะอ่านต่อยกตัวอย่างเช่นคำคมนี้ค่ะประโยคที่โมเลือกให้มันเป็นคำเรียกคนเข้ามาอ่านต่อเข้ามาดูโพสต์นี้ก็คือคำว่าการหาคำตอบให้ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นค่ะเวลาเราทำรูปคำคมให้เราเลือกมาเลยว่าเราจะใช้ประโยคไหนเป็นคำเรียกให้คนอ่ะหยุดอ่านหยุดดูพอเราได้ประโยคที่มันเป็นคำเรียกแล้วอ่ะวิธีการที่เราจะทำให้ประโยคนั้นอ่ะดึงดูดคนเข้ามาหยุดสายตาคนได้ก็คือทำให้ประโยคนั้นมันโดดเด่นด้วยการทำให้ตัวมันใหญ่กว่าเพื่อนทำให้สีของมันโดดเด่นกว่าเพื่อนหรืออีกหนึ่งวิธีที่โมใช้บ่อยๆเลยก็คือการใส่กรอบข้อความให้กับมันค่ะทำให้มันโดดเด่นขึ้นมาอีกทำให้คนอ่ะไม่โฟกัสเขาก็สามารถที่จะเห็นประโยคของเราได้อย่างชัดเจนเทคนิคสุดท้ายค่ะเทคนิคที่สามก็คือการตกแต่งการเพิ่มลูกเล่นเข้าไปค่ะอย่างเช่นรูปนี้ค่ะสิ่งที่โมใส่เข้าไปมีแค่สองอย่างก็คือรูปดาวประกายที่โมใส่ไว้ตรงข้างๆหัวเพื่อที่จะทำให้คนอะโฟกัสตัวแบบของเราด้วยและอีกจุดหนึ่งก็คือโมใส่เป็นตัวดาวประกายฟรุ้งฟริ้งขึ้นทำให้รูปภาพของเราเนี่ยดูมีอะไรดูมีความแพงมากขึ้นไม่เรียบเกินไปและนี่ก็คือตัวอย่างรูปภาพคำคมนะคะที่โมได้ทำไว้ ตอนนี้นะคะโมได้ทำไฟล์ลายน้ำคำคมเอาไว้สำหรับแจกฟรีใครที่อยากได้อยากเอาไปใช้ในการทำเพจปั้นเพจนะคะให้กดติดตามกดหัวใจกดบันทึกกดแชร์แล้วก็แคปรูปภาพรูปนี้ทักเข้ามารับไฟล์ลายน้ำคำคมได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ